สวัสดีครับ อู่บอลบุ๊กสุพรรณบุรีครับผม วันนี้มาชม All New Chevy Colorado
ไม่ใช่โคโรนานะไม่ใช่โคโรนา
เครื่อง ไม่ใช่โคโรนานะ Colorado ใครที่ยังไม่ขายทำแรงได้นะครับ รุ่นนี้
ได้
อันนี้เครื่อง2005ทำอะไรบ้างมาดูเครื่องก่อนมา ดูเครื่องนะครับ มี เดินท่อ
เดินท่อนะแต่เป็น
มีเนียมมาครับ
อินเตอร์เดิมอยู่
แต่เป็นอินเตอร์เดิมอยู่ ชุดแทนท่อ ทางผมก็จัดการเซตเทอร์โบ ตัวนี้เป็นเทอร์โบ 3,000 ปาก 46 มิลครับผม
46
ปาก 46 กันไปเลย ท้ายลึกๆ
จะรอรอบไหม
ไม่มีรอเต็มไวของผมสูตรของทางร้าน
จัดไป
คราวนี้
ข้างใน
ข้างในได้ติดตั้งกล่อง by อาจารย์บุ๊ก ECU Shop by Ultra Boost ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่
แล้วก็ทำการอะไร remap ไป
remap คู่ปลด ทุกอย่าง จัดให้มีอะไรปลดให้ปลดหมด คู่กับ จูนกล่อง ECU เข้าไป เก็บรายละเอียดให้เนียนขึ้น แรงดันดีๆ โอเคมาฟังซุ้มเสียงกันหน่อย
ความสูญเสียของเสียง อันนี้เลยข้างหลัง เสร็จแล้วก็มาวิ่งกันหน่อยครับ มาวิ่งดูหน่อย ดูอัตราเร่งอัตราต่อเกียร์จะ drop ไหม เดินดีไหม
จะสู้รุ่นอื่นได้ไหม
จะสู้รุ่นอื่นได้ไหม รุ่นเนี้ย ที่ใครเขาว่าทำยากทำยาก เอามั่งเอาเขาหน่อย
ไปชอบดงชอบเด้งกันมาเถอะ
ไปชอบเด้งเป็น
จริงๆเบิ้ลตัดนี่ก็เด้งแล้วนะถ้าทำไม่เข้าใจนะ
ถ้าไม่เข้าใจกับมันนะครับจูนโมซัวเบิร์นตัดนี้เด้งแล้วยังไม่ทันออกตัวไปไหนเลย
ใช่น้ำมันไม่ถึงแล้ว
น้ำมันไม่ถึง ไฟเด้งปัญหาโอ้โห ยกคันเร่งไฟเด้งแล้วซัดไป แต่นี้ไม่มีไฟเด้งให้เห็นเลย อ๋อ New Shape ใครที่ว่ามีรถอยู่ก็ เนี่ยบอลบุ๊กก็ทำเหมือนกัน อันนี้มัน
ทำได้ทุกรุ่น
ทำได้รุ่นเนี่ยมารีวิวให้ทุกรุ่นเลยแทบทุกรุ่นเลยตอนเนี้ย
2020
2020
อีซูซุเรา โตโยต้าเราก็มี
รีโวก็ทำแล้วรีโว
เดโว
รีแม็กเก่า 1.9 วีโก้ฟอร์จูเนอร์
รีโว วีโก้
รถอะไรกันอันนี้ All New Chev
อันนี้เชฟ
ใคร
นั่นแหละ
อยากจะให้มา refresh รุ่นไหนก็ข้อความมาได้เลยใต้คอมเมนต์มาได้เลย
ได้
ครับผม วิ่งดูหน่อย โอ้ย ติดขาว่าวนิดหน่อย
ดูโบ๊ทครับตึง
โอ้40
โอ้โห ร้อยหมด
ไงรถไหลก็เบิ้ล นี่
โอ้ไฟเด้งไหม
ไฟมีเด้งไหมไม่มีอ่ะ
ไม่มี ถ้ามีแม่งดังตึงตังตึงตังอย่างนั้น รถอะไรเลยล่ะ
ใช่
พร้อมจบครับ
พร้อมจบกับ All New Chev คลิปนี้เพื่อนๆคนไหนครับ All New Chev ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่
ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
คันนี้ทำน้อยมากเลยนะ
คันนี้
น้อยนะ
น้อย remap กล่องเทอร์โบ
แค่นั้น
ท่อหน้าเพลา แค่นั้นเอง
แค่นั้น
โอ้โหดูความแรงเนี่ยไม่แพ้พวกค่ายอื่นเลยนะ
ใช่ โอเค
โอเค
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับดีครับ
ช่องบอลบุ๊ก
ช่องนนบุ๊ก
YouTube ก็มี
YouTube
ช่องบอลบุ๊กเสื้อลายเมืองสุพรรณโอเคครับ เจอกันครับ
ดีครับ